အော်ဒီရွာလားကို
အောက်က
အော် မဟုတ်တယ်
ဒီရွာမှာ ဒီရွာတော့ဒီရွာပဲအောက်အောက်မှာအောက်ဆင်းအောင်
အာစင်စင်ခိုင်းလဲပြောနော် Sorry စင်ရမလား
ရဒီရွာပဲအောက်အောက်နေဆင်း
စင်လိုက်မယ်နော်
ဆင်းဆင်းမ
စင်စင်စင်ရလားဖြည်းဖြည်းဖြည်းอ่ะถึงยาวค่ะวันเต็นถาดค่ะเต็นถาดอยู่โอเค กินข้าวยังอ่ะอ๋อ
မလေးရ
ရလား
ဒီလီတွေ့ကြောက် တယ်ပေါ့
อืม
အောက်လမ်းနေတော့
อ๋อ
ဟိုဘက်တော့မရမှာဒီကနေကွေးလို့မရ
ตัวตัวหลักเจอแล้วมาเบาเนาะ
တောင်အားနေပြန်
อ๋อตามอย่างเนี่ยเปลี่ยนละ ซื้ออยู่ตินทัดกะ อ่าอยู่วันตินทัดอ่ะอ่าถ้าติเมื่อวันซุนเนอร์ ตินไหนกันน่ะเนาะ อีปออีปอ เอ็งดาวတော့တွေ့ပြီ ฮัลโหล ไม่ส่งค่ะ
လုံးမစီရပါလား
มา มาที่เนี่ย
ฮัลโหล ว้า ค่ะไม่ส่งค่ะ
มาถึงค่ะ
ยูลีเนาะยูลีเนาะ ค่ะยูลียูลี ยูลีค่ะ
โอ้ตั้งในปีใจเนาะ
ฮัลโหล
ก็ยินจมยินจมครับ
ยินจมค่ะ
ก็
อ๋ออัน สุกันไหนมา ก็ให้ฮัลโหลอันคนโฮสุ ใส่หลอกไม้ไว้งามรุ่นไหนเต้รู้ใส่หลอกไม้ไว้เนาะอ๋องามจือซัง สุจือซัง
ดอกไม้
สุจือซัง
เอา
เฮาเฮาจือหอมติบนางหอมติบ ซื้อรู้
เขาก็อีไอ
อีไอเอออีไอกำยากันในอีไอเนาะเออเมื่อเนอเป็นนักกองดอกมาเลยเจ๊ตา
ลิตรงอ่ะ
อ๋อตรงกองดอกมาละจะมาตัวตะกองอยู่ละเดี๋ยวเนาะอ๋อติมานักกองบ่เนาะ ตีเนจะตาเฮียไซฮะปี ใหญ่เจสุเป็นเนาะ ไอ้หน้าจังใจไอ้หน้าใจอ๋อ อยู่ตั้งนานเนาะเออซื้อจือซังไอ้สาม
ไอ้ยี
ไอ้ยี
ไอ้ยีตึงสอง
ไอ้ยีดึงซองเนาะ จือไอ้ยีดึงซองเนาะซื้อมาจอยเฮ็ดเฮ็ดผักกะ เออจอยเฮ็ดผักเนาะอันนั้นรู้จือซัง
ไอ้ลูก
ไอ้ลงไอ้ไอ้ไอ้ไซฮอนอยู่ไหนไอ้ไซฮอนน่ะมีวะไอ้ไซฮอน
คอมลงมีหืนดู
อ๋อเขามีเขาเขามีคนหัวยาวๆไอ้กว่าเขาเฮ็ดปั้นเจเมียเออเออเออเขาจอกไว้เนาะเมื่อพกคือเขาเฮ็ดปั้นเกินเออที่เฮ็ดเตยเกิน เขากินข้าวกันอยู่ ชาวบ้านเขากำลังกินข้าวกัน อ่ากำลังกินข้าวกันอยู่ นี่เจ้าบ้านกินข้าวอยู่ คุณหมอกำลังรักษาคนไข้อยู่
มีเจ็ดปีว่ะ
อันนี้ชาวบ้านมาหาหมอเพื่อที่จะรักษา
หลายอยู่กินทั้งสอง
อ๋อนี่ อ๋อนี่ อ๋อไก่น้ำได้น้ำมา ไอ้ไซฮอนจังใจ อ่า เอ่อ morning ค่ะตื่นเจ้ามาก็เก็บเต้นเนาะ <laughs> เก็บเต้นอันนี้ยังไรเก็บเต้นเตอ อันนี้นี่แต่งหน้าอยู่ <laughs> แต่งหน้าเสริมสวยอยู่ อันนี้เป็นตีนอนเมื่อว่าค่ะตีนอนเมื่อว่า อืม ฮัลโหลตื่นแล้วค่ะ <laughs> ฮัลโหลตื่นแล้วค่ะวะ
你都是红皮不都来。
<laughs> ฮัลโหลเสียมามาปี สลามาสลามา <laughs> สลามา อาสยาสยา สยาอากุมาไอยาท่าปีปอทู มาหันปีปอทูลู นากมหัน มอร์นิ่ง แต่ อันนี้นี่เป็นโคตีตีเอาไว้เซ็งอะไรต่างๆเอามาลูค่ะ มาปั่นก้นวาน มาแจกแล้วก็ เอ่อมากุตาปั่นเนาะ แต่เดี๋ยวเอาพ่อตาเซ็งๆกำลังเก็บเต้นกำลังแต่งหน้ากันอยู่ <laughs> เขาก็แหมไก่ไว้สองตัวเนาะ อะไร อีเอ๋ยโท อีเอ๋ยโทขี้ไห่ ไห่ติ๊ตี้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นไก่เนาะสองตัวเนาะกำเข้ากันมาเฮ็ดวะ
อืมอืมอืม
กินซังอ่ะ
กินอ่ะ
กินซังอ่ะ
เนื้อไก่ไก่
เนื้อไก่เออกินค่ะกินค่ะ
อืม กินอ่ะ
เนื้อไก่อันนั้นโลพักนั้นโลเฮ็ดซัง
ปักกะ
ผักกัดติดต้มอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเออเออเออวันเนาะ
เออที่เฮ็ดผักอ่ะเนี่ย
ตีเฮ็ดผักเนาะเออเออ
อ๋ออ๋อ เฮ็ดน้ำแกงเออ
เฮ็ดน้ำแกงเนาะกินกาแฟกินกาแฟน้ำใหม่ซุมีอยู่เนาะเออเออ
อืม
ค่ะอีเอ๋ยโทขี้ไห่นี่อีเอ๋ยโทนี่อ่า
ลองยามเอาอันนั้น
จังหวัน
เอาตัวมาเจียมอันนั้นมาที่ยามเอาโน่นนะตายาม
เนาะเอออ่ากินกับเนื้อไก่เนาะ
<laughs>
กินเชื่อแม่เขาใส่มาม่าเปียว <laughs> เขาใส่มาม่าเปียว Breakfast ပေါ့နော်အမှန်ကြတော့တူတူကလေကြက်သုံးကံတတ်ထားပြီးသားဒါပေမဲ့အကျမတို့အဖွဲ့ကဟိုစားပေါ့နော်မနေ့ပိုင်းစင်ပိုက်တိတ်မစားဘူးလေမမပြုတ်ပဲစားမယ်ဆိုမှမမတထားပြုတ်လိုက်မယ်ရတာတယ်လည်းအများကြီးပဲ
သနာဆရာအားလုံးက
Breakfast เอ่อข้าวซอยเปียวมาม่าข้าวซอยเปียว
นี่ทารามาทารามา
เฮิร์นซุนี่มีหลายเฮิร์นก่อนพี่ใจ
เดอันเขา
เจ็ดสิบแปดเฮิร์นเนาะ
กว่าเจ็ดกว่า
เจ็ดสิบแปดเฮิร์นเนาะพี่ใจเนาะ
อ๋อตั้งเชียงเลย
อ่ะ
ตัวเองเอาตัวไก่เงาเองเปิ้ลเนอะอ๋อ ไอ้นู้นไอ้นู้น ตัวเป็นบังเกิดมา
ใจเย็นเจ็ดสิบแปดเฮิร์นว่ะโกเตเบต
nó còn à
แห้งแห้ง
ờ cứ cứ ai có cái 我们两个哎呀，古的嗯嗯嗯，那带啊你。
มงวยดิ
อาเทเอาโอ้เพื่อน
อ่ะ
cái ngon nó
ข้าวมุนไหมคะข้าวมุน
một cái cái คือมันก็หมาcái cái mà
เขาเอาของ
ตัวตะโตปุตายเหรอไปเหล่าไป
เออก็ก็ก็พี่บอลพี่บอล
หางลีนเนาะ
ไปเหล่า ไป
จริงไหมจริง มีเอากัน
มันก็มันมันเฮินอยู่เลย
เขาเมื่อไฮอ่ะ
ไอ้พี่บอกจะละยาเขาโตเขา
ฮะ
อ๋อตัวไอ้งองคืออะไร
ฮะอันนี้ปันน่ะ
ใหญ่ใหญ่
ไอ้ยางมาเออไปกลาง
เจ้าเจ้า
ก็ เขาบอกไอ้ก็
เป้
ไอ้ยางมา
เป้วะ
ไอ้ยางมา
เป้อยู่นะ
เด็กก็ตายที่โอ่งมาให้ยาที่ก็ตายที่โอ่ง
เป้วะ เป้เนาะ
เออตัวไอ้งองไอ้งองเลยอ๋อ
เออเป็นคนที่ทำใหญ่เพี้ยนน้องเอา
มีเอากัน
มีอะไรไหม
เขาเขามุน